อยากทราบเป็นอย่างแรก และขอแจ้งเอาไว้ว่า สำนักศักดิ์ในปีนี้ นโยบายเริ่มผันจากเรื่องทุน นะครับเรื่องทุนนั้น เรา ตั้งหลักรับบริครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่2 มีนาคมมีผู้ร่วมประชุมจำนวนเต็มนะครับ276 รูป ตามอำเภอต้อง ใดต้องการทราบว่า รูปใดขาดก็ขอเอกสารได้ที่จังหวัด ประชุมระดับวัดนะครับเมื่อวันที่ระดับตำบลครั้งที่หนึ่ง เพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนต่อไป เดิมครับก็เลย ต้องส่งเอกสารไปใหม่สำหรับปีที่แล้วเพื่อจะรับงบประมาณสนับสนุน
ได้รับประกาศตั้งวัดแล้วก็ พยายาม แจ้ง นี่เขาบังคับว่าให้สำนักพุทธ ดำเนินการหักโอนภายใน120 วันใช่ไหม แต่ว่าบางทีสำนักพุทธท่านก็ลืมบ้างอะไรบ้างก็อยากจะให้เจ้าคณะอำเภอเนี่ยในฐานะที่จะได้รับรู้ก่อนว่า วัดได้สร้างแล้ว ก็ให้แจ้งให้อำเภอเนี่ยเป็นธุระแจ้งสำนักพุทธ หรือจะแจ้งมาจังหวัดก็ได้จังหวัดจะแจ้งมาสำนักพุทธก็แล้วแต่กรณี เพื่อจะได้เตรียมการ เอาเจ้าของที่เฉพาะที่มันยังไม่ตายถ้าเกิดตายไปแล้วทายาทรับมรดกมันไม่ให้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเรื่อง อันนี้ก็ขอให้ รับรู้แล้วก็ให้ความสำคัญกันด้วย